นี่บรรยากาศบน ควนสูงนะครับ ตอนเช้าๆครับ ตอน6 โมงเช้า มีหมอก ปกคลุมเต็มครับ นู่นกับด้านนู้นครับเป็นภูเขาครับ เป็นวิวของจังหวัดพัทลุงครับตรงนู้นครับ นู้นด้านนู้นเป็นเกาะเมืองครับ อากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากครับ อยากขึ้นมาใต้ตอนเช้าๆครับ หลังจาก กรีดยางเสร็จแล้วครับ เสียงนกเยอะมากเลยครับ นู่นครับด้านนู้นเป็นเก้าเมืองพัทลุงครับ อากาศสดชื่นครับตอนเช้าๆด้านนู้นครับ ด้านนี้ครับเป็นเก้า ปันโกนุ่มครับจังหวัดพัทลุงโกปะนุ่ม อีกด้านนี้ก็เป็นเก้า ตะเป็นครับ ตะบนตะเป็น มีหมอกหน้าอยู่หมากตอนเช้าครับ อากาศดีครับ มีเสียงนกร้องเต็มไปหมดครับ นู่นครับ ขึ้นมาสูงมากเลยครับยอดควนครับ บรรยากาศดีครับ